ใจก็เคยคั้นหลายเทื่อแล้วค่ะ ก็บ่ได้ยากมากมายหยัง ก็แค่คั้นแล้วน้ำมันออกแล้วก็เอามาใส่ มาปรุงน้ำล้างแล้วก็ดีๆ แล้วก็มาปรุงน้ำต้มสุก ก็สิมีข้าว มีผงชูรส มีเกลือแค่นั้นเองค่ะ เรื่องที่พิมพ์ใจว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าคั้นแล้วก็กินเลยค่ะ ผู้ลางคน แต่ว่าพิมพ์ใจเอาไว้จักมื้อหนึ่งค่ะ สำหรับผักบั่ว ก็สิพอดีค่ะ เพราะว่าเฮ็ดแบบพอดีเลย ตอนนี้ก็ขั้นตอนสิปรุงส้มผักแล้วค่ะ เพราะว่าต้องเอาน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ แล้วก็สิมาใส่เกลือ ใส่เกลือ สิมาใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวค่ะ ซิมเบิ่งว่ามันพอดีไป เกลือกะใส่จนว่าเฮาซิมเบิ่งว่ามันน้ำพอดีล่ะค่ะ สิว่านิดนึงก็บ่แม่น เพราะว่าต้องเบิ่งว่ามันปรุงได้รสได้ชาติมันพอดีแล้ว จั่งเอาผักที่เฮาคั้นไว้แล้วใส่ค่ะ ว่าน้ำตาลนี่ก็ใส่จักหน่อยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายซะก่อนค่ะ มันได้พอดีแล้วจั่งสิใส่หอมที่เฮาคั้นไว้ค่ะ ใส่ผงนัวนำค่ะ ขั้นตอนนี้พิมพ์ใจก็สิใส่ข้าวนำไปค่ะ ข้าวนี่หนึ่ง เฮ็ดให้มันเป็นส้มไว สอง เฮ็ดให้มันมีความนัว นี่ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นสิมักใส่น้ำข้าวหม่าค่ะ แต่น้ำข้าวหม่านี่คันผู้บ่ถนัดอีหลีใส่ไปก็มันเสียค่ะ มันอาจสิเสียเร็ว แต่ว่าถามว่าคันผู้เพิ่นถนัดแล้ว เพิ่นก็ว่าแซ่บล่ะค่ะ คั้นแล้วใหม่ๆ ใส่น้ำข้าวหม่าบ่พอคาวเพิ่นก็ได้กินค่ะ แต่ว่าพิมพ์ใจคิดว่าเฮ็ดไว้ถ้ากินโดน สิเอาไปใส่น้ำข้าวหม่านี่ย้านมันเสียค่ะ ก็เลยใส่ข้าวไปค่ะ น้ำมันก็น้ำสุกค่ะ พอดีแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้พิมพ์ใจก็สิเอาที่คั้นไว้แล้ว แล้วก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือสิใส่กระปุกไว้แล้วค่ะ เพราะว่าซิมเบิ่งแล้วพอดีพอดี ก็สิคั้นได้คืนหนึ่งก็สิพอดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นผักบั่วค่ะ คือสิได้กินง่ายกว่าผักกาด ผักบั่วมันเป็นไวอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือพิมพ์ใจเฮ็ดกินเองค่ะ คนอื่นแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดสูตรใด แต่ว่านี่คือสูตรของพิมพ์ใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามทางยูทูบ ทางเฟซ ทางไลน์ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดเรียวเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ค่ะ แฟนๆ ให้การต้อนรับ พิมพ์ใจก็ดีใจหลายๆ ค่ะ นี่เฮ็ดกินเองค่ะ ค่ะ พร้อมด้วยหน้าเวทีค่ะ